สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูส้มโอ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่จะจัดการชั้นเรียนให้มีความสุขและสนุกสนาน วันนี้ครูส้มโอมี 8 เทคนิคมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ เทคนิคที่ 1 เปลี่ยนบรรยากาศห้องเรียน โดยการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนที่จะส่งเสริมการเรียนให้มีความสะดวกและน่าเรียน ไม่ว่าจะเป็น แสงสว่างที่เพียงพอ หรือการจัดเก้าอี้แบบใหม่ค่ะ เทคนิคที่ 2 การเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง การเรียนรู้แบบ Hand on เป็นการเรียนรู้แบบปฏิบัติจริง หากครูผู้สอนทำการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ก็ควรจะมีการทดลองควบคู่ด้วยนะคะ เพราะการเรียนรู้ที่ดีคือการลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ เทคนิคที่ 3 เทคนิคนี้นักเรียนนักศึกษาต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เป็นการเรียนผ่านเกม สร้างเกมเสริมความเข้าใจ การเรียนรู้แบบเดิมๆอาจจะทำให้นักเรียนนักศึกษาน่าเบื่อนะคะ แต่เมื่อคุณครูผู้สอนนำเกมเข้ามา ก็จะทำให้นักเรียนมีความตื่นเต้น และอยากเรียนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เทคนิคที่ 4 กันแล้วค่ะ เทคนิคที่ 4 คือการจับคู่บัดดี้ให้กับนักเรียน การจับคู่บัดดี้ให้กับนักเรียน เป็นการพบปะเพื่อนในห้องเรียน จะทำให้นักเรียนนักศึกษาได้แลกเปลี่ยนความรู้ และมีความคิดที่อยากจะเรียนในรายวิชานั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เทคนิคที่ 5 อย่าทุ่มเวลาสอนเยอะจนเกินไป ครูผู้สอนควรจัดเวลาพักเบรกเพื่อให้นักศึกษาได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ เทคนิคที่ 6 ใช้เพลงหรือดนตรีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในห้องเรียน การใช้เพลงหรือดนตรีจะช่วยให้นักเรียนนักศึกษามีความจำในรายวิชานั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ เทคนิคที่ 7 สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ จากที่ครูผู้สอนเคยสอนในห้องเรียน อาจจะลองเปลี่ยนไปสอนห้องเรียนบ้างนะคะ เพราะการสอนนอกห้องเรียนจะทำให้นักเรียนนักศึกษาตื่นเต้น และสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคที่ 8 เทคนิคสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่านักเรียนนักศึกษาในยุคศตวรรษที่ 21 จะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ ดังนั้นคุณครูผู้สอนควรจะใช้เทคโนโลยีเพิ่มเข้ามาในการเรียนการสอนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือสื่อการเรียนแบบออนไลน์ค่ะ นอกจากเทคนิคที่พูดมาทั้งหมดแล้ว ผู้เรียนก็มีส่วนสำคัญในการจัดการชั้นเรียนให้มีความสุข วันนี้ครูส้มโอก็ขอไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ